สวัสดีค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่3พฤศจิกา2566นะคะและราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่5ครั้งราคาลดลงรวมอยู่ที่150บาทสุราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงเช่นกันค่ะก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe ให้ด้วยนะคะราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองเนาะเวลา กาา2 7นาทีรั้งที่1ราคาทองแท่ง96.5ขายออกอยู่ที่ 30, 3 3 7 5 0บาทรับซื้ออยู่ที่ 30, 3 3 6 5 0บาทส่วนทองรูปพันธ์96.5นะคะขายออกอยู่ที่3 4 2 5 0บาทรับซื้ออยู่ที่303,48บาท80สตังค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่100บาทค่ะส่วนสปอร์ตโกนะคะมีการปรับเพิ่มขึ้นเนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐสปอร์ตโกล่ลาสุดตอนนี้อยู่ที่1986ดอลลาร์ค่ะส่วนทองคำโล่งนะคะล่าสุดตอนนี้อยู่ที่1986.820เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่0.05%ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะล่าสุดตอนนี้อยู่ที่35.826เช้านี้มีการปรับลงอยู่ที่0.47อร์เซค่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูป,ปรพัรร์กันต่อเลยนะคะจะมีทองครึ่งสลึงหนึ่งสลึงสองสลึงและก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนดค่ะค่ากำเนดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับลายแล้วก็น้ำหนักของทองค่ะจุกแม่ทองใบอลอโลลาแล้วก็ออสซลิกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทองราคาทองคำ .com ห้วเส้งแห่งและก็ออสลิลด,ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไ r i b ์เพื่อเป็นกำลังใจและจะมีพาดคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ